นี้ปึ๊บ ใช้งานได้ปกติเหมือนเนี่ยเหมือนของที่เขาแถมมาเลยนะครับ เนี่ย อ่าคลิปแล้วก็ล็อกเลย อ่ะสวัสดีครับวันนี้ช่องทำได้ชัวร์นะครับจะมานำเสนอเมาส์แม่เหล็กของกล้อง action นะครับของ dji นะครับเนี่ยผมซื้อมาในราคา นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทแต่ผมใช้ส่วนลดของ Shopee นะเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะจริงๆอ่ะมีตัวที่ถูกกว่านี้ด้วยนะ เก้าสิบกว่าบาทอะไรเงี้ยแบบโนเนมอ่ะแต่ผมไม่กล้าไงผมเออเดี๋ยวตังซื้อแล้วก็ซื้อให้มันดีๆไปเลยอะไรเงี้ยครับ ผมฉีกเลยไม่มีกรรไกรฉีกไปเลย ผมว่าน่าจะโอเคนะของยี่ห้อนี้เพราะว่าผมใช้สายคล้องคอของ Telesin อยู่นะครับ นะครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ Telesin นะครับ อ่าเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยว มีถุงใส่อย่างดีนะครับ นะครับ นี่ไง นี่ครับ นี่ของ Telesin น่าจะอ่านอย่างนี้นะ <laughs> นะครับ กด ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะดูแข็งแรงดีนะ นะครับ ก็ผมมีอันเนี่ย อันของแท้นะของ ของ dji ที่เขาแถมมากับกล้อง เขาแถมมาสองตัวแต่ผมมีไอ้นี้ เนี่ยพวกตัวอะแดปเตอร์พวกนี้สามสามตัวไงผมมีสายคล้องคอด้วยไงเลยก็ต้องถอดไปถอดมาอย่างเงี้ยผมก็เลยเออ ซื้อไปเลย เนี่ย อันนี้ของแท้อันนี้ของ Telesin นะครับเนี่ย นะครับ เหมือนกันไหม น้ำหนักน้ำหนักก็เหมือนกันนะน้ำหนักเหมือนเหมือนกันเลย รูปทรงก็คล้ายๆกันเกือบเหมือนนิดเดียวเอง นะครับอันนี้ก็จะมีลูกยาง ของของเดิมๆของแท้นะก็จะมีลูกยางเหมือนกันแต่ลูกยาง เอ่อ มีการลื่นหรืออะไรนี่แหละ เดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูเลย อ่าเดี๋ยวผมมาทดลองใส่ให้ดูเลยนะครับอันนี้ปึ๊บ อันนี้ยังไม่ได้เข้าเขี้ยวนะครับเนี่ย เขย่าเขย่าถ้าเขย่าไม่แรงมากก็มันก็อยู่นะครับเนี่ยแม่เหล็ก แม่เหล็กก็ดีเหมือนกันนะครับ ผมเอาของ ของที่เขาแถมมานะปึ๊บ เขย่าก็ไม่หลุดเหมือนกันนะครับ ผมว่าใช้งานได้ไม่ไม่ต่างกันเลยครับใช้งานได้ดีนะ นี่ แล้วก็กดเข้าไปกรึบ เนี่ยครับ แน่นตึ๊บ ไงครับ ใช้ได้ไหม ผมน่าจะซื้อตั้งนานแล้วนะ แค่ร้อยกว่าบาทเอง ผมอะเอาเข้าเอาออก เอาเข้าเอาออกตลอดอะ <laughs> เนี่ยครับ เออ อืมอันนี้เข้าเขี้ยวไปข้างละ เอออันนี้กดเข้าเป๊ะ เข้าเลยครับเนี่ย ไงครับ ร้อยกว่าบาทนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะ หรือว่าเดี๋ยวผมจะติดแท็ก เอ่อ อันนี้ไว้ให้นะครับ เนี่ยเป็นของแท้นะ ของ Telesin ของแท้เลยอันเนี้ย ร้านเนี้ย ไว้ใจได้ เนี่ยครับ ร้อยกว่าบาทเอง อย่างดี โอเค ฝากด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปของผม ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ แล้วถ้าสนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับผม วันนี้ช่องทำได้ชัวร์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ